ไลฟ์สดแบบนี้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแน่นอน ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เราเตรียมตัว เตรียมเนื้อหาที่เราจะออกมาสอนออกมาให้ความรู้อะค่ะ เตรียมมาให้พร้อมเลย เตรียมมาให้แบบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย พอเตรียมเนื้อหาเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนะคะ เรามาเตรียมตัวเอง เตรียมตัวเองก็คือเอ่อเลือกเสื้อผ้านะคะทำผมทาลิปสติกให้มันดูแล้วมันดูละมุนละไมสายตา เสร็จแล้วเรามาซ้อมพูดค่ะ ซ้อมพูดนะคะ เขียนเป็นหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนคำอธิบายค่ะ เขียนคำสำคัญ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้แล้ว เรียงลำดับขั้นตอนแล้ว ให้เรามาอธิบายในหัวข้อนั้นๆ พออธิบายเสร็จแล้วนะคะ อธิบายเสร็จแล้วต้องยกตัวอย่างให้คนฟังเขาฟังแล้วเข้าใจ ให้เราอธิบาย หัวข้อนั้น แล้วยกตัวอย่างให้เขาเข้าใจ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ มีอะไรบ้าง ตัวอย่างมีอะไรบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่ง สอง สาม ตัวอย่างดีแล้วเขาเห็นภาพชัดเจนแล้ว เขาก็อยากมาฟังเราสอน เขาก็อยากมาฟังเราอธิบาย เพราะว่าเขาเห็นภาพชัดเจนแล้วเขาเอาไปทำต่อได้ หัวใจสำคัญนะคะ คือเขามาฟังไลฟ์เราแล้ว เขาออกไปทำ เอาออกเอาออกไปเอาความรู้ของเราเนี่ย ไปสร้างเงินให้กับตัวเองได้ เอาไปสร้างเงินให้กับครอบครัวเขาได้ เขาจะกลับมาค่ะ เขาจะกลับมาฟังคุณอีกแน่นอน ดังนั้นเราจะต้องเตรียมข้อมูลนะคะ ให้ดี ทำตัวเองให้น่าดึงดูดสายตาผู้คน แค่นี้ค่ะ ไลฟ์ของคุณก็จะเป็นไลฟ์ที่มีคุณภาพแล้ว พบกันไลฟ์หน้านะคะ